これは君の力が私の中に流れ込んでるってこと？えへへ、今の私は真の最強。何でもできる気がするよ。
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำตัวละครหกดาวกันนะครับ อ่าโดยในคลิปนี้จะเป็นคิวของตัวอาริสะนะครับอ่ะสำหรับตัวละครหกดาวเนาะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาเอาเศษจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเศษผมยังไม่ครบเนาะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็จะไปซื้อเอานะครับ อ่าฮะ เดี๋ยวรีด้วยเพชรอีกหนึ่งที่นะ อ่ะ โอเค ปึ๊บ ฮะ เดี๋ยวนะ rate drop สามเท่าโหได้มาหกชิ้นน้ำตาจะไหล อ่าฮะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปแลกกันเลยเนาะสำหรับตัวของ Pure Memory Peach นะครับสำหรับ
主様、旅の準備を整えて、
เอ่อเดี๋ยวนะ
より充実した冒険をいたしましょう。
อาริสาผมยังไม่ห้าดาวอีกเหรอใช่เหรอ แป๊บนะผมกลัวขอดูอาริสาตัวเองก่อนนั่นสิ เอ้ยไม่ได้ฟาร์มเศษน้องเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตัวของ เศษเกลือแรกเอาก็ได้นะครับ
主様、
สำหรับตัวของอาริสา
旅の準備を整えて、
ว่าแต่เราต้องใช้เท่าไหร่นะ
より充実した冒険をいたしましょう。
น่าจะต้องแลกเพิ่มอีกร้อยห้าสิบป่ะ โอเคตัวของอาริสา เดี๋ยวขอแลกเศษเกลือก่อนนะครับ ขอแลก Memory Peach โอเค กดหมดไปเลย เราน่าจะต้องการประมาณเอ่อ สองร้อยสามสิบเศษไหม หรือเปล่า หกสิบ อ่ะไหนลองแลกมาดูก่อนแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวอัพเป็นห้าดาวก่อนนะครับสำหรับตัวของอาริสะเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้เลยนะ เออโอเค อัพเป็นห้าดาว เรียบร้อยเนาะ สองร้อยเจ็ดสิบเศษ เซนโยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าด้วยเนาะ
私だってやればできちゃうんだよ。
อ่าฮะ โอเค เซนโยไม่มีเนาะเพราะงั้นอ่า เราต้องหาเศษอีกห้าสิบเศษเนาะโอเค ไปไปแลกเพิ่มกันดีกว่า
うわ。
主様、旅の準備を整えて、
เศษอีกห้าสิบเศษสำหรับตัวของอาริสะใช่ไหม
より充実した冒険をいたしましょう。
อาริสะ นะ อาริสะ โอเค เศษอีก อุ้ย เยอะไป อ่า เราต้องการทั้งหมด ห้าสิบ ใช่ เราต้องการร้อยหนึ่งเนาะ โอเค เราต้องการร้อยหนึ่ง อ่ะ หนึ่งร้อยเศษนะครับ แลกมา ซื้อ โอเค เราต้องการทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้น เพราะว่าเราต้องทำตัวของ เซนโยใช่ไหมหนึ่งเซต เซนโยห้าสิบชิ้น แล้วก็ อ่า ตัวของหกดาวอีกห้าสิบชิ้นเนาะ อ่าฮะ โอเค ปึ๊บ เสร็จแล้วเนาะ
主様、希少なアイテム様々な。
เอ้ย ไม่เอาแล้วคำแนะนำอ่ะ โอเค Memory Piece ธรรมดานะ อ่า ห้าสิบชิ้นเนาะ แล้วก็ Princess Orb หนึ่งร้อยใช่ไหมอ่ะ Princess Orb หนึ่งร้อย เฮ้ย เหลือสามร้อยแล้วเหรอ โอเค Princess Orb หนึ่งร้อย แล้วก็เดี๋ยว Pure Memory Piece นะครับ อ่า ตัว Pure Memory Piece ก็ซื้อจากร้านค้าเลย
主様、旅の準備を整えて、
อ่ะสิบสามชิ้น
より充実した冒険をいたしましょう。
เฮ้ย เป็นตัวที่จ่ายเยอะสุดในการทำหกดาวแล้วมั้ง อาริสะเนาะ โอเค อ่า ไหนเอ่ย นี่นะ อ่ะ ปึ๊บ โอเค Pure Memory Piece เนาะ ห้าสิบชิ้นนะครับ อ่ะ เราก็จะสามารถปลด quest ปลด limit หกดาวได้นะ
たくさん。
เนื้อเรื่องไม่ต้องทำไมทำไมถึงมีเนื้อเรื่อง
それで殺す。聞き及ぶ強大な影を。
ทำหกดาวมากี่รอบแล้วเนี่ย
なるほど。さすがでござい
ทำไมถึงมีเนื้อเรื่องกันนะ โอเค quest ปลด limit นะ สำหรับ quest ปลด limit ของอาริสาเนาะ ก็จะมีแท้งหนึ่งตัวเนาะ damage แล้วก็อาริสาแล้วก็ heal นะ ประมาณนี้เนาะ โอเค สำหรับทีมที่เราจะใช้เนาะ เราจะใช้เป็นทีมกายภาพแล้วกันนะ อ่ะ โดยที่เราจะมีคารินเนาะ มีตัวอะไรดี คาริไหม จีต้า จริงๆอยากมีตัวลดเกราะเหมือนตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัวลดเกราะใช่ไหม อาจจะใช้เป็นตัวของ อาโออินักเรียนก็ได้ เนาะ อาโออินักเรียนใช่ไหมลดเกราะ เออใช้เอาอีนักเรียนก็ได้ แต่ผมว่าตี้นี้น่าจะยืนไม่ไหวเนาะน่าจะต้องมีแท้งตัวหนึ่งนะอาหารจะเอาโนโซมิ โนโซมิไม่ได้ด้วยต้องเอาแบบเปโกรีนปะ เปโกรีนจะยืนไหวไหมนะ เวลร้อยเก้าเก้าเองอะ เดี๋ยวเราเอาตัวของ คาริออกแล้วกันใส่ตัวของ โนโซมินะครับแล้วก็ ใส่ตัวของฮิโรริปรินเซสดีกว่านะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมว่าน่าจะได้แล้วโอเค เริ่ม battle กันเลย ลองดูก่อนนะว่าจะจะรอดไหมเนาะ เพราะช่วงหลังๆมารู้สึกว่าโนโซมิจะยืนไม่ค่อยไหวนะ
授業開始。キャルちゃん、ココロちゃん。
อ่าเนื้อเรื่องไม่ต้อง
最後。
似て非な、危ないから。ご冗談。
仕方ないわ。
この戦いですね。
勇気出てきた。キラキラをあげる。剣に宿りし光よ。成敗一戦。一気に決めるよ。あなたを貫く。いくよ。歌っちゃうよ。
เออ อาริสาเป็นตัวที่แบบ ที พี เด้งไวนะ ใช่
植物と力を合わせて。
แบบ แต่แบบอืม ไม่แน่ใจว่าตัวของอาริสากับคาริใครจะเด้งไวกว่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ คือไม่ค่อยได้ใช้อาริสาเลยนะปกติแบบถ้าเป็นตัวธนูก็จะใช้เป็นแบบริโนะหรือไม่ก็ เอ่อคาริอย่างเงี้ยไม่ใช่คาริเอ้ยชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ จำจำชื่อน้องไม่ได้นะผมไม่ได้ใช้นานมากเดี๋ยวเราเดี๋ยวน้องก็จะมีหกดาวเลยนะอีกสักปีสองปีเนาะ เออเฮ้ยผมว่าตีนี้ไหวอยู่นะ ชิวๆเนาะ อาริสาตายไปก็ไม่เป็นไรนะ
日和
ยังไงก็ไม่คิดว่าจะรอดอยู่แล้วนะ อ่า
ライブオンスペシャルステージ。
เฮ้ยรอบนี้แบบโนโซมิยืนไหว เจ๋งอยู่
スクールカースト底辺でもやれました。
อ่าฮะ เรียบร้อยนะสำหรับตัวของอาริสะอ๋อ quest ปลด limit เรียบร้อยอ่ะปลด limit สำเร็จแล้วนะกดเพิ่มดาวไปเนาะ โอเค status ก็ตามนี้นะอ้างอิงเยอะไม่ได้เนาะเพราะว่าเอ่อมันมีเรื่องของเลเวลด้วยนะอ่ะ สำหรับ skill ที่เปลี่ยนไปนะ Union Burst เนาะก่อนเปลี่ยนก็คือลูกธนูของฉันจะทะลวงคุณนะอ่ะ skill นี้ก็จะทำ damage กายภาพเนาะให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะ อ่ะ แล้วก็เอ่อ สำหรับตัวที่เคยโดนไปแล้วใช่ไหมโดน ถ้าโดน Union Burst อีกครั้งก็จะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะ น่าจะประมาณนั้นเนาะ ก็ damage ห้าหมื่นกับสามหมื่นนะอ่ะหลังจากเปลี่ยนไปแล้วก็คือจะกลายเป็นลูกธนูนี้จะมุ่งสู่อนาคตเนาะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะอ่ะแล้วก็ ในแต่ละครั้งที่อ่า skill นี้นะหยุดใส่ไอ้ Union Burst อะใส่ตัวเดิมซ้ำๆเนาะก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะ สามารถ stack ได้กันห้าครั้งประมาณนั้นแล้วกันเนาะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ในแต่ละครั้งที่ใช้ skill นี้ damage จะเพิ่มขึ้นสูงสุดสี่ครั้ง ก็คือเหมือนเป็น stack damage นั่นแหละนน่าจะเป็น stack damage เนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะกดเพิ่มดาวไปเลยเนาะอ่าน skill แล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ
力と思いをこの矢に込めて。
โอเค นะครับอ่ะหกดาวเรียบร้อยนะสำหรับตัวของอาริสะเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีตัวของโมนิก้าอีกหนึ่งตัวเนาะก็เดี๋ยวรอชมในคลิปถัดไปได้เลยนะเดี๋ยวจะลงในวันเดียวกันนะ
私が、私たちが最川最強魔法少女なのだ。行くぞ相棒。
เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเอาตัวของอาริสะนะมาตั้งโปรไฟล์กันดีกว่าเนาะ อยู่ไหนเอ่ยนี่เอาอี อ่าฮะ อาริสาอาริสา โอเค นี่นะร่างหกดาว
力と思い、大切なこと、少しだけ分かった気がするよ。私、ちょっとは成長できたかな。 <laughs> あなたのおかげだね。
อ่าฉากสวยมากนะจริงๆฉากสวยมากโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย